โอเคครับวันนี้เราก็ได้รับแจ้งเหตุนะครับว่าพบกับ งูขนาดใหญ่แน่นอนชาวบ้านเขาบอกเป็นจงอางนะครับ ก็หวังว่าวันนี้นะฮะจะเจอตัวใหญ่ๆสักตัวนะ ถ้าเป็นไปได้ทำลายสถิติไปเลย มันกว้างนะ โอ้ ฮัลโหล หาครับหา เข็ม
ครับพี่
แล้วเขาว่าเจออย่างไรตรงไหน
ก็บอกว่าเจอบริเวณนี้ครับพี่กอไฟเนี่ย
กอไผ่นะ
ครับบริเวณนี้
ไหนอะ
เขาบอกว่าเจอบริเวณนี้ครับ
นานยังระยะเวลาที่แจ้ง
ยังประมาณสัก2 ชั่วโมงได้พี่
2 ชั่วโมง
ครับ
โอเค ไป ใหญ่มาก
ว่าจะมีชาวบ้านเจอบ่อยไหมครับกรีดยางอะไรเนี่ย
ฮะ ระวังด้วยระวังด้วย
ไหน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 นั่น
ระวัง เดี๋ยว ผมยังไม่เห็นผมยังไม่เห็นเดี๋ยวตรงไหน
นั่น
ตรงไหน
นั่น
พุ่มไม้พุ่มไม้
นั่นผมมาเนี่ยนี่พี่ตรงนี้ตรงนี้
ไหน เดี๋ยวนะเดี๋ยวครับค่อยๆค่อยๆค่อยๆโอเคโอเคเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วเดี๋ยวค่อยๆนะค่อยๆนะ มันจะพุ่งมาที่ด้านนะใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวหาวิธีหาใครจับหางให้ได้ก่อน
ออกไปแล้วออกไปแล้ว
หัว
ออกไปแล้วหัวไปทางที่เลย
ถอยไปดิถอยไปดิถอยไปดิยิด
ทำไมต่อ
ระวังหลังระวังหลังต้นไม้
เห็นไหมเนี่ยถลาสาม
ใจเย็นใจเย็นครับใจเย็นระวัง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 
ตัวนี้เอา1 2 3เลย
งัดให้งัดกับต้นไม้งัดกับต้นไม้ไว้ ระวังระวังระวัง ระวังระวังครับระวังครับโอเคโอเคดีดีดี ดีดีโอเค ตัวใหญ่เหมือนกันตัวนี้ พี่โอ๊ตช่วยไปล่อทางนู้นอีกคนนึง
ลื่น
พี่โอ๊ตไปล่อทางนู้นไปล่อเร็ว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  เร็วระวังจ๊อบมันจะถึงตัวจ๊อบอะ
เข้าไปเลย
ตัวมันลื่นครับพี่ตัวมันลื่นระวังนะ
โอเคโอเคใจเย็นไม่เป็นไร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  ยังไง เป็นจงอางขนาดใหญ่ตอนนี้เขาก็ เหมือนงุนหงิดนะก็ทำท่าจะเลื้อยพุ่งเข้าหาผมหลายรอบแล้ว
ระวัง
เราระวังนะ
ครับ
พี่โอช่วยจ๊อบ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 
ได้ เอา
ระมัดระวังนะครับระมัดระวังนะ ระวังนะระวังนะ ระวังพี่โอ๊ตระวัง
ระยะนะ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 
เดี๋ยวมันไหลมันไหลระวังระวังจ๊อบ
ระวังระวัง
โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรจ๊อบดูด้วยครับครับ โอเคฮะ จงอางนะครับผม จงอางใหญ่เดี๋ยวจ๊อบพยายามจับหางให้ได้นะ โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร ว่าไงว่าไง
พี่โอ๊ตผมขยับไม่ได้พี่เข้าข้างหลังได้ไหม
ได้
เดี๋ยวนะไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร พี่โอ๊ตยืนโยนผ้ามาให้หน่อย อยู่หลังเลยนะ
ครับครับพี่
โอเคครับเป็นจงอางที่ตัวใหญ่พอสมควรตัวหนึ่งเลยนะ
หยุดเดินหยุดเดิน
มาชี้เรากล้องมา เอา เป็นไรลื่น
ยกสูงเลยอ่ะ
สมาธิดีมาก ใครอยู่ข้างหลังพี่ช่วยดูหน่อยนะครับ มีที่ถอยได้ไหม
โล่งครับโล่ง
พี่นิกต้นไม้ต้นนึงนะหลังพี่อ่ะ
โอเค โอเคครับ รอไปจับ
ยกขยับไปเฉยยก ขยับไปเฉย
สุดยอดนะตัวนี้ยกสูงมาก
ตัวนี้ยกสวย
เอาไว้ ระวัง อันตรายอันตรายอันตราย ครับหนีหนี มันโมโห
หัวอยู่ไหนหัวอยู่ไหน
มาแล้ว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 
อุ้ยแม่งมาทุกดอกเลยมึง
ต้นไม้นะพี่นะ ขวามือต้นไม้
ถอยถอยถอย
ด้านหลังต้นไม้
มันจะไป โอ้เดี๋ยวรอให้ด้วยนะ
เดินข้ามมา
ทิ้งมันมาทุกดอกเลยนะ
นั่นแหละ สวัสดีเพื่อนไม่มีอะไร
นี่ด้านหลังต้นกล้วย
ใจเย็นใจเย็นไม่มีอะไร
ดู
ใจเย็น ใจเย็น
เดินข้ามมาเลยครับ
เดินข้ามไปดิครับ
ต้นไม้นะต้นเดินไปต้นไม้
เดินออกไปทางนู้นเลย ตามมันไวตามมันไว เดี๋ยวข้างหลังคือต้นไม้นะตัวนี้มันน่าจะหงุดหงิดนะ บางทีมันเลื้อยใส่นะ
นะครับทีมดูด้วยนะครับ
พี่โอ๊ตล่อสะบัดให้มันฉกไปข้างหน้าทีนึงจะได้เข้าได้ โอเค พุทธขาสูง
โอ้โหยกสูงเลย
ยกไว้นี่อยู่เฉยๆนะ
โอเค
เฮ้ยไม่ได้พี่โอ๊ตไปทางขวาตัวเองนิดนึงโอเคพอ โหไกลวะ อันตรายอันตรายอันตราย ยกสูงมากเลยถึงเอวเลยนะ พี่โอ๊ตหันไปโอเค โอเคเรียบร้อย ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ระวัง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 
สุดยอดครับตัวนี้ ถึงตัวไม่ใหญ่มากแต่ว่าทำให้เราระทึกได้สุดๆจริงๆนะครับผม โอ้ใจเย็น โอ้โห ยอมรับนะตัวนี้สดจริงนะครับอ๋อนี่ครับแล้วไม่ยอมเลยเห็นไหม
โอ้สด
ไปข้างนอกก่อนเลย
โอเคนะครับก็ ถือว่าเป็นจงอางอีกตัวหนึ่งนะฮะที่มีความก้าวร้าวสูงมากนะครับ ก็ เล่นเอาพวกเราเหนื่อยหอบเลยนะฮะ ขณะนี้มันคงขอดูตัวหน่อยลองดูความยาวคร่าวๆ
ปั๊มช่วยดิปั๊มช่วยดิปั๊ม
ก็ ไม่ได้ใหญ่เท่าไหร่นะจะประมาณ4 เมตรหน่อยๆอ่ะจ๊อบเดี๋ยว
ประมาณ10
ปิดตัว
ถ้าไงจ๊อบ
ปิดตัวมา
พาน้องช่วยไปวัดขนาดเก็บข้อมูลไว้ก่อนแล้วกัน
ได้ครับ
นะเพราะว่ามันก็คงจะ ไม่ได้ลุ้นอะไรใจเย็นใจเย็นใจเย็น ดูใกล้ๆเลยครับมา นี่
เอาเรื่องเลยตัวนี้
เอาเรื่องครับก็คืออยากจะบอกว่า
เรื่อยๆนี่เรื่อยๆ
พฤติกรรมของงูนะครับแต่ละตัวมันต่างกันต่อให้เป็นชนิดเดียวกันนะครับตัวนี้ค่อนข้างแบบ โหดมาก ก้าวร้าวมากนะครับแล้วก็แบบไม่ยอมเลยนะครับแม้กระทั่งเราจับอยู่นะโอ้โหคือตอนนี้มือผมก็
พยายามบิดเลย
พยายามจะบิดนะ
ครับโอเคอ่ะเดี๋ยวถ้าไงฝากจ๊อบแล้วกันครับเดี๋ยวเปลี่ยนมือข้างล่างดีกว่า ดูนะ อ่ะจ๊อบอ่ะ
รับเม็ด
ไปวัด
เป็นจริงเลย
เอาเชือกวัดแล้วก็
ได้ครับ
เอ็ม
ได้ครับ
ไป โอเคพร้อมนะอ่ะไปยกไปข้างนอกไป
ละ โยข้างนอกเลย เอาเชือกเนี่ยเชือก
เอาพี่ตามไปถ่ายหน่อยว่าความยาวได้เท่าไหร่ไป
ตามไปเลย
โอ้ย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 ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ได้โอเคครับผม ก็นะเป็นจงอางที่ตัวไม่ใหญ่มากแต่ว่า สุดยอดมันมากเลยก็คือว่านี่ก็คือจะเป็นพฤติกรรมการป้องกันตัวครับเขาก็ไม่อยากให้เราไปยุ่งกับเขานะครับตัวนี้ค่อนข้างดุเดือดมากๆนะฮะเรียกได้ว่าทำให้เราหายเบื่อได้เลยนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับขนาดเขาคงจะไม่ได้เหมือนที่เราคาดไว้แต่ก็เราก็จะเก็บข้อมูลนะไว้เป็นข้อมูลพื้นฐานพื้นที่ก่อนดีกว่า โอเคครับพี่ตามได้เลยครับ เท่าไหร่ครับ
4 เมตร 22ครับ